เอ้ยโอ้โหนี่
อย่าเสียงดังจับดี
โอ้โหจะโดนได้ปะโอ้ย มันดิ้น
ๆ ไม่ได้หรอก
บีบหัวมันอ่ะ
บีบหัว โอ้ยดิ้นเลยไม่ดิ้นแล้วไปตัวน้อยครับกดตัวน้อยเอ้ย
มันจะกระโดดลงน้ำแล้วน่ะ
เอ้ย
พ่อพ่อลง
จับหัวมันดิ
โอ้โหมันดิ้นกลัวมันไปไหนอ่ะอ่ะไปใช่มันนี่โอ้โหกระโดด
บีบหัวมันดิ
โอ้โหมันไปอย่าเนี่ย
บีบแรงๆหัวมัน
โอ้โหไปดาบตัวไปเลยไปดาบนะเอาไปเลยโอ้โหน้ำ
เป็นไง หนุกไหมวันนี้
ให้ดูดิ
พอยัง
ยังไม่พอมันมีอีกตัวหนึ่ง
จับไปไหนบอกหน่อยดิจับไปไหน
จับไปเอาไปเลี้ยงเพาะ
เอาไปเลี้ยงแล้วเอาไปไหน
เอาไปปล่อยในวัด
เอาไปปล่อยวัด